สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BMW Virtual Motor Show สองพันยี่สิบ ครับ ผมอู๋Spin nine และนี่คือ BMW M แปด Competition Coupe ครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมทุกท่านนี้นะครับ คือ BMW M แปด Competition Coupe ครับ รถคันนี้เกิดมาเพื่อเป็นรถแข่งนะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นหนึ่งในสุดยอดความหรูหราของ BMW ด้วยครับ เรียกว่ารถคันนี้เนี่ยเหมือน Jekyll and Hyde เลยนะครับ มี สอง character ในคันเดียวนะครับ จะสุภาพแบบหรูหราก็ได้ หรือถ้าเกิดบทมันจะโหดขึ้นมานะครับ ก็ดุดันเหมือนนักล่าเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ของ BMW M แปด Competition Coupe คันนี้กันครับ อย่างแรกที่ต้องพูดถึงเลยนะครับก็คือขุมพลังความแรงนะครับหรือว่าสมรรถนะของ BMW M แปด Competition Coupe คันนี้ครับด้วยความที่เป็นรหัส Competition นะครับมันมาพร้อมกับแรงม้าสูงถึง หกร้อยยี่สิบห้า แรงม้าครับสามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในระยะเวลาเพียงแค่ สามจุดสอง วินาที นี่มันซุปเปอร์คาร์ชัดๆเลยนะครับ BMW M แปด Competition Coupe เปิดราคาเริ่มต้นที่ สิบเจ็ดล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน และรับข้อเสนออัปเกรด บี เอส ไอ หก ปี แต่ที่เหนือชั้นกว่าซุปเปอร์คาร์นะครับก็คือ BMW M แปด Competition Coupe คันนี้นะครับถูกออกแบบมาในพื้นฐานของการที่จะเป็นรถ Grand Touring ครับให้ความหรูหราแล้วก็ความสะดวกสบายในการเดินทางที่รถซุปเปอร์คาร์สายตรงไม่สามารถให้ได้ครับ BMW M แปด Competition Coupe คันนี้นะครับมาด้วยสีตัวถัง BMW Individual นะครับที่มีชื่อสีว่า Frozen Marina Bay Blue Metallic นะครับเรียกว่าโดดเด่นสวยงามแล้วก็สปอร์ตดุดันมากๆครับด้านหน้าของตัวรถเนี่ยด้วยความที่เป็น เอ็ม แปด นะครับก็จะมีเอกลักษณ์ที่สำคัญนะครับนั่นก็คือกระจังหน้า kidney grille นี้นะครับจะเป็นสีดำเงาแล้วก็มารูปทรงของ shark nose นะครับถ้าเกิดมาดูจากด้านข้างเนี่ยมันจะมีความยื่นออกมาคล้ายๆกับหน้าฉลามนะครับพร้อมกับเส้นคู่ตรงนี้นะครับที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของรถ BMW M ครับรวมถึงด้านขวาของ kidney grille นะครับก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้ของ เอ็ม แปด ซึ่งทำมาเป็นโทนสีดำเงาด้วยครับ BMW M แปด Competition Coupe คันนี้นะครับเสริมหล่อด้วยชุด M Carbon Package รอบคันเลยนะครับทั้งขอบของช่องดักอากาศครับสปอยเลอร์ด้านหน้านะครับฝาครอบกระจกมองข้าง Air Breather รวมถึงสปอยเลอร์หลังแล้วก็ Diffuser ด้วยนะครับเป็นคาร์บอนไฟเบอร์อย่างสวยงามมากๆเลยครับไฮไลท์ของ BMW M นะครับแน่นอนครับหลังคาทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งผืนเลยนะครับแล้วก็มีการออกแบบในลักษณะของ Double Bubble นะครับต่อเนื่องจาก Power Dome ของฝากระโปรงด้านหน้านะครับขึ้นมายังหลังคานะครับแล้วก็ต่อเนื่องไปที่บริเวณฝากระโปรงท้ายรวมถึงสปอยเลอร์ชิ้นหลังนะครับเรียกได้ว่าออกแบบโดยรวมได้อย่างลงตัวมากๆเลยครับมาต่อกันที่ซุ้มล้อของ BMW M แปด Competition Coupe กันบ้างนะครับแน่นอนนะครับว่ามาพร้อมกับล้ออลลอย M น้ำหนักเบาครับขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบ นิ้วนะครับลวดลายสวยงามมากๆนะครับแต่ที่โดดเด่นไปกว่านั้นนะครับก็คือคาลิเปอร์สีทองด้านในที่มีโลโก้ M นี้อยู่นะครับนี่คือ BMW M Ceramic Brake นะครับที่ใช้ในการหยุดกำลังเครื่องยนต์ หก ร้อยยี่สิบห้า แรงม้าของรถคันนี้ได้แบบมั่นใจสุดๆไปเลยครับ มาต่อกันที่ด้านท้ายของตัวรถนะครับต้องบอกเลยว่าหล่อมากๆนะครับคันนี้โดดเด่นนะครับด้วยไฟท้าย L shape นะครับซึ่งเป็นดีไซน์ใหม่ของทาง BMW นะครับที่ทำให้รถคันนี้เนี่ยดูลงตัวสุดๆกันไปเลยนะครับแน่นอนครับว่าเสริมความหล่อนะครับด้วยชุด M Carbon Fiber นะครับตั้งแต่นี่นะครับสปอยเลอร์หลังนะครับ diffuser ด้านล่างนะครับแล้วก็ท่อไอเสียทั้ง สี่ ท่อเนี่ยครับเป็นท่อไอเสีย Sport Exhaust นะครับที่มีการเสริมความหล่อด้วย Black Chrome นะครับลงตัวมากๆนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของโลโก้ เอ็ม แปด Competition นะครับที่เป็นสีดำเงาด้วยครับ BMW M แปด Competition Coupe เปิดราคาเริ่มต้นที่ สิบเจ็ดล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน และรับข้อเสนออัปเกรด บี เอส ไอ หก ปี มาดูภายในของ BMW M แปด Competition Coupe กันบ้างนะครับ ให้ความรู้สึก สอง บุคลิกเช่นเดียวกับภายนอกเลยนะครับ ในขณะที่ตัวรถเนี่ยมีความสปอร์ตมากๆนะครับ พละกำลังสูงมากๆ แต่ว่าก็ให้ความรู้สึกหรูหรามากๆเช่นเดียวกันนะครับ เริ่มจากเบาะหนังตัวนี้นะครับ ใช้วัสดุนะครับที่เป็นเบาะหนังเมริโนครับ สี Midland Beige นะครับ ที่ใครดูเนี่ยก็ให้ความรู้สึกหรูหรากันแบบสุดๆกันไปเลยนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับก็มีความเป็น BMW M แท้ๆอยู่ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ เอ็ม แปด นะครับที่อยู่ด้านหลังเบาะตรงนี้นะครับ ตัวเบาะเนี่ยให้ความสบายในการขับขี่ด้วยนะครับ เพราะว่าสามารถปรับได้ด้วยระบบไฟฟ้าครับ แล้วก็สามารถที่จะ save ตำแหน่งได้นะครับ หรือว่ามี seat memory สองตำแหน่งครับ ก่อนที่จะขึ้นรถนะครับ ความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งอยู่ที่บริเวณ door sill หรือว่ากาบบันไดนะครับ จะมีโลโก้ของ เอ็ม แปด Competition นะครับ รวมถึงระบุเลยนะครับว่าตัวถังนี้เนี่ยใช้เทคโนโลยี Carbon Core หรือว่าตัวถังน้ำหนักเบาอัจฉริยะของทาง BMW เขาครับ เข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับ ต้องบอกว่ามันดูหรูหราแล้วก็ดูไฮเทคมากๆนะครับ จนไม่รู้ว่าจะเริ่มจากจุดไหนเลยนะครับ มาดูพวงมาลัยกันก่อนนะครับ นี่คือพวงมาลัย M ที่สปอร์ตมากๆนะครับ เด่นที่สุดของพวงมาลัยนี้นะครับ นอกเหนือจากที่จะมีปุ่มควบคุมการทำงานต่างๆ มากมายแล้วนะครับ ก็คือปุ่มสีแดง เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง นะครับ ที่เราสามารถกดได้ด้วยนิ้วโป้งทั้งสองข้างตรงนี้แหละครับ ที่จะมีเฉพาะในรถ BMW M รุ่นใหม่ๆนะครับ เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง นี้นะครับเป็นปุ่มโปรไฟล์ครับที่เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะครับ ความแข็งความหนึบของพวงมาลัยนะครับ รวมถึงพละกำลังของเครื่องยนต์นะครับ เราสามารถตั้งค่าต่างๆ ตามที่เราต้องการไว้ อย่างเช่นผมอาจจะตั้ง เอ็ม หนึ่ง ไว้เนี่ยเพื่อความสบายสุดๆ ในการขับขี่นะครับ ตั้งทุกอย่างไปโหมด Comfort เอาไว้เลยนะครับ ในขณะที่ เอ็ม สอง เนี่ยก็มีการตั้งพวงมาลัยให้สปอร์ตมากขึ้น เครื่องยนต์ให้มีพละกำลังแบบสปอร์ตมากขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วงล่างให้มันหนึบมากขึ้น หรือว่าแข็งกระด้างมากขึ้น เพื่อที่จะพร้อมขับในสนามแข่งนะครับ ต่อไปในการปรับโหมดการขับขี่เนี่ยก็ไม่ต้องมาไล่ปรับทีละโหมดนะครับ เราสามารถที่จะกดปุ่ม เอ็ม หนึ่ง แบบเร็วๆนะครับ ตัวรถก็จะเข้าโหมด Comfort ให้ครับ หรือว่าพอที่จะซิ่งหน่อยนะครับ ก็กดปุ่ม เอ็ม สอง เท่านั้นเองนะครับ ตัวรถก็จะปรับเปลี่ยนไปยังโหมดที่เราตั้งค่าเอาไว้ล่วงหน้านั่นเองครับ การตั้งค่าปุ่ม เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง นะครับ เราสามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับที่ปุ่ม Setup นะครับที่จะอยู่บริเวณกึ่งกลางตัวรถตรงนี้ครับ กดปุ๊บเนี่ยหน้าจอก็จะโชว์ขึ้นมาเลยนะครับว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ทั้งหมด ห้า อย่างครับ นั่นก็คือเครื่องยนต์นะครับช่วงล่างครับพวงมาลัยเบรกนะครับแล้วก็ระบบ เอ็ม เอ็กซ์ Drive นะครับที่จะมีอยู่ใน BMW M แปด Competition Coupe คันนี้ครับเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าให้มันขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะก็ได้ หรือว่าให้มันขับเคลื่อนเฉพาะล้อคู่หลังก็สามารถตั้งค่าได้จากตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับพอได้โหมดที่ต้องการเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็เอานิ้วแช่ปุ่ม เอ็ม วัน เนี้ยค้างไว้เพื่อที่จะเซฟโปรไฟล์ทั้งหมดนี้นะครับเข้าไปอยู่ในปุ่มนี้ครับการออกแบบคอนโซลกลางตรงนี้นะครับต้องบอกว่าสุดยอดมากๆนะครับมีการผสมผสานกันระหว่างความหรูหรานะครับของหนังเมอริโนนี้นะครับเข้ากับลายคาร์บอนไฟเบอร์นะครับได้อย่างดุดันเฉียบขาดจริงๆนะครับกึ่งกลางตัวรถตรงนี้นะครับจะมีโลโก้ เอ็ม แปด Competition สีดำเงาอยู่นะครับแล้วก็ลงมาจะเจอฝาลายคาร์บอนไฟเบอร์นะครับล้อมรอบปุ่มควบคุมต่างๆที่อยู่รอบหัวเกียร์ครับและพูดถึงหัวเกียร์นะครับหัวเกียร์ของ BMW M แปด Competition Coupe คันนี้นะครับสวยงามมากๆนะครับเพราะว่าออกแบบมาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับมีโลโก้ M นะครับที่ปั๊มอยู่บนหนังตรงนี้แล้วก็เดินด้ายสามสีที่เป็นสัญลักษณ์เฉพาะของโลโก้ BMW M เลยนะครับและสังเกตไหมครับว่าแม้ว่ารถคันนี้เนี่ยจะถูกออกแบบมาให้เป็นรถแข่งสไตล์สปอร์ตนะครับแต่ว่าให้ความหรูหราในการเดินทางนะครับรวมถึงระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่เนี่ยก็ให้มาอย่างเต็มที่มากๆเลยนะครับระบบหน้าจอที่ให้มาเนี่ยมีถึงสองหน้าจอใหญ่ๆนะครับที่เรียกว่า BMW Live Cockpit Professional ครับหน้าจอด้านหลังพวงมาลัยตรงนี้นะครับขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วครับกับหน้าจอกึ่งกลางตัวรถขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับที่รองรับระบบทัชสกรีนนะครับตรงนี้เนี่ยให้มาอย่างเต็มที่ครับเราสามารถที่จะควบคุมเมนูต่างๆนะครับผ่านปุ่ม iDrive ที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับหรือว่าสามารถควบคุมบางสิ่งบางอย่างนะครับผ่าน Gesture Control นะครับเราสามารถที่จะลากนิ้วบนอากาศนะครับในบางท่าทางเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนบางเมนูได้ตามที่เราต้องการครับรวมถึงรองรับระบบการสั่งงานด้วยเสียง Hello BMW หรือว่าสวัสดี BMW ได้ด้วยครับออปชันช่วยเหลือผู้ขับขี่เนี่ยให้มาจัดเต็มมากๆเลยนะครับ มี Head Up Display นะครับที่ตำแหน่งคนขับตรงนี้ครับ และถ้าเกิดเหลือบมาดูนะครับ ระบบเครื่องเสียงชุดเครื่องเสียงที่ให้มานะครับ เป็น Bowers and Wilkins เลยนะครับ เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ตอบสนองความต้องการทั้งคนที่อยากขับขี่สบายๆ ฟังเพลงเพราะๆนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ เราก็สามารถที่จะซิ่งไปได้แบบเต็มที่มากๆนะครับ ด้วยพละกำลังสูงถึง หกร้อยยี่สิบห้า แรงม้าของ BMW M แปด Competition Coupe คันนี้ครับ BMW M แปด Competition Coupe เปิดราคาเริ่มต้นที่ สิบเจ็ดล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน และรับข้อเสนออัปเกรด บี เอส ไอ หก ปี มาดูกันที่ขุมพลังกันบ้างนะครับ BMW M แปด Competition Coupe มาพร้อมกับเครื่องยนต์ วี แปด สี่จุดสี่ ลิตร เทคโนโลยี M Twin Power Turbo ครับ โดยเครื่องยนต์ M ทุกคันนะครับจะมีความพิเศษมากๆครับ เนื่องจากมีระบบ Oil Cooling นะครับที่สามารถดูดน้ำมันเครื่องได้จากทุกทิศทาง ไม่ว่ารถกำลังจะเข้าโค้งที่มีแรงเหวี่ยงสูงๆนะครับหรือว่าขณะที่รถพุ่งตัวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว น้ำมันเครื่องจะหมุนเวียนไปเลี้ยงเครื่องยนต์อย่างไม่ขาดสายครับ จึงทำให้เครื่องยนต์สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพตลอดเวลา ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ถูกใช้กันในรถแข่งครับ BMW M แปด Competition Coupe ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์ แปด สปีดนะครับด้วยระบบ Drive Logic ที่สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ต่อเนื่องและรวดเร็วภายในเสี้ยววินาที และอีกหนึ่งของความสุดนะครับก็คือระบบขับเคลื่อน เอ็ม เอ็กซ์ Drive ที่ผนวกกับ Active M Differential สามารถส่งแรงขับเคลื่อนไปที่ล้อทั้ง สี่ ได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้การควบคุมรถเป็นไปได้อย่างคมคายมากๆครับ ระบบ เอ็ม เอ็กซ์ Drive คันนี้นะครับสามารถเลือกขับได้ทั้งระบบ Two Wheel Drive ในการ drift เข้าโค้งแบบสวยๆ หรือว่าแบบ Four Wheel Drive Sport ครับที่พร้อมออกตัวในสนามแข่งได้อย่างมั่นใจ BMW M8 Competition Coupe เปิดราคาเริ่มต้นที่ สิบเจ็ดล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน และรับข้อเสนออัปเกรด บี เอส ไอ หก ปี แล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับ BMW Genius นะครับ สวัสดีครับพี่แบงค์ครับ
สวัสดีครับพี่อูครับ
คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับระบบ เอ็ม เอ็กซ์ Drive ครับ
ครับ
เอ็ม เอ็กซ์ Drive เนี่ยต่างจาก X Drive ทั่ว ๆ ไปยังไงบ้างครับ
โอเค BMW เนี่ยมีระบบ X-Drive ที่เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะ โดยปกติแล้วจะแบ่งเป็น First Priority เขาเนี่ยคือล้อหน้า สี่สิบ ล้อหลัง หกสิบเปอร์เซ็นต์เวลาที่เครื่องยนต์ถ่ายกำลังเข้ามา
ครับ
แต่ เอ็ม เอ็กซ์ Drive เนี่ยจะโฟกัสไปที่ล้อหลังมากขึ้น
อืม ครับ
ทำให้ เอ็ม แปด คันนี้ขับแล้วรู้สึกว่ามีความสนุกมากกว่า X-Drive แบบปกติ
ครับ
แต่ยังคงปลอดภัยเหมือนระบบ X-Drive ของ BMW ครับพี่
อ่า เรียกว่าออกแบบมาสำหรับรถ M โดยเฉพาะ
ใช่ครับและพิเศษไปกว่านั้นคือผู้ขับขี่สามารถเลือกได้ได้ว่า
อืมครับผม
อยากจะให้เขาขับเคลื่อนล้อหลังอย่างเดียวหรือเปล่า เพื่อจะ focus on track หรือจะ drift หรืออะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับคันนี้
คือให้อิสระกับคนขับมากขึ้นด้วย
ถูกต้องครับ
นะครับ คันนี้เนี่ยมีเทคโนโลยีตัวถังที่เรียกว่า Carbon Core ครับพี่แบงค์เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่า
ครับ
Carbon Core คืออะไรครับ
Carbon Core เนี่ยก็คือเทคโนโลยีตัวถังน้ำหนักเบาอัจฉริยะของ BMW นะครับ ที่ประสานเอาวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์บวกกับวัสดุอื่นๆ ที่ให้ความแข็งแรงในตัวถังเนี่ยอยู่ในรถคันนี้ทำให้รถเนี่ยมีน้ำหนักเบาขึ้น เวลาที่ผู้ขับขี่ขับเนี่ยจะรู้สึกถึงความมั่นใจเป็นพิเศษเวลาที่ขับขี่ครับผม
ครับ คือแม้ว่าเราจะเห็นตัวถังใหญ่เท่ากันอย่างนี้ แต่พอใช้ Carbon Core เนี่ยน้ำหนักเบาลง
ใช่และแข็งแรงมากขึ้นด้วยนะครับเวลาเราเข้าโค้งจะรู้สึกว่าตัวถังเนี่ยมัน
อืมครับผม
stiff
ครับ
ทั้งคัน
อีกคำถามหนึ่งครับ คือคันนี้เนี่ยเห็นว่าเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ automatic ซึ่งแตกต่างจากเกียร์ ดี ซี ที ที่อยู่ในรถ M ก่อนหน้านี้
ครับผม
ทำไมรุ่นนี้ถึงใช้เกียร์ automatic ครับ
อันดับแรกเลยเนี่ยเกียร์แบบ automatic เนี่ยให้ความ smooth กว่า
อ่า ครับ
และนุ่มนวลในการขับขี่ในขณะเดียวกันสองครับมัน support กับระบบ เอ็ม เอ็กซ์ Drive ที่เราพูดพูดคุยกันเมื่อกี้
ครับ
นะครับว่ามันมีระบบขับสี่ด้วยมีขับสองด้วยดังนั้นเกียร์แบบนี้มัน
ครับ
support
อา
มากกว่า ดี ซี ที
ครับ
และสามครับเดี๋ยวนี้เกียร์ automatic ของเราเนี่ยเปลี่ยนเกียร์ได้เร็วเทียบเท่ากับเกียร์ ดี ซี ที เลยครับผม
ใช่ครับ ก็คือเหมาะที่จะมาอยู่กับรถสปอร์ตสมรรถนะสูงอย่างนี้
ครับผมและหรูหราด้วย
อืม ใช่ครับ
<laughs>
ก็ทุกอย่างมีที่มาที่ไปนะครับก็ขอบคุณพี่แบงค์นะครับ
ครับผม
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับ BMW M แปด Competition Coupe คันนี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ
BMW M8 Competition Coupe เปิดราคาเริ่มต้นที่ สิบเจ็ดล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน และรับข้อเสนออัปเกรด บี เอส ไอ หก ปี และทั้งหมดนี้นะครับก็คือไฮไลท์ของ BMW M8 Competition Coupe ครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามไฮไลท์ของ BMW รุ่นอื่น ๆ ได้ใน BMW Virtual Motor Show สองพันยี่สิบ ครับ ผมอู๋Spin nineครับ และนี่ก็คือ BMW M8 Competition Coupe สวัสดีครับ